อ่ะครับสวัสดีครับนี่เจจะมาครับนี่เราทำโปรเจกต์ซ่อมแอร์บ้าน DAIKIN Inverter นะครับมีปัญหานะครับ เปิดแล้วตัด DAIKIN Inverter นี่ใช้กับไฟบ้านแล้วก็ไฟ เอ ซี นะครับรุ่นก็ อาร์ เค ซี หนึ่ง สอง เอ็น วี สอง เอส นะครับ DAIKIN Inverter อาร์ สามสิบสอง นะครับ เบรกเกอร์นะครับฝาครอบไม่ได้ครอบอยู่ ยังไม่ได้กดอะไรเลยนะครับหรือมันเปิดค้างมาอยู่
เนี่ยผมก็ได้นี่ไง เดี๋ยวเดี๋ยวมันก็ไปละ
เปิดแป๊บเดียวนะ เสียงอ่อน บานสวิงเปิดนะเดี๋ยวรอปิดกัน
ผมนึกแล้วว่าเนี่ย ถ้าช่างแมวมาแล้วมันจะไม่เป็นเฮีย กวนตีนชิบหาย
<laughs>
เมื่อกี้เนี่ยเนี่ยสักพักใหญ่ๆเนี่ย
อ่า ไม่ไม่เป็นยังไงก็เป็นครับเป็นอะไรเงี้ยอ่าเฮียลองเปิดครับกดรีโมทเปิดครับ
ดูดิ
ยู สี่ นะ ที่มันเป็นเมื่อวานเช็ค
มัน
ยู สี่ นะครับ
ใช่
อ่าเฮียเปิดครับ ไม่ไม่มันเป็นก็เป็นยังไงก็เป็น
เออ ดูดิเป็นเนี่ยมัน
มันมันเกี่ยวกับน่าจะสื่อสาร เดี๋ยวไล่ดู
เออบ้าเลยเนี่ยมันนี่มัน
ต้อง
เนี่ยประมาณสักยี่สิบนาทีเนี่ย ผมเปิดเนี่ย
อ่า
ยกคัทเอาเนี่ยแม่งแป๊บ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 เลยอ่ะ
ครับ
เออ
มีปัญหา ยู สี่ นะเดี๋ยวเช็คไอ้สายสื่อสารดูนะครับ
เนี่ยนี่ไงดูดิช่างแมว
ตัวนี้ก็ใช้กับโซลาร์เซลล์อยู่นะครับบวกโซลาร์เซลล์บวกไป
เมื่อกี้นี่เอากำลังออกไปเนี่ยพี่ช่างแมวออกไปเนี่ย
กระแสขึ้น ศูนย์จุดหนึ่งสี่
ผมว่าเดินเข้ามาพอเปิดพอยกคัทเอาท์ปุ๊บมันแป๊บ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 ปี๊ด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 เลย
จะปี๊บๆเลยนะ
ไฟก็ไม่ขึ้นเออ
ศูนย์จุด ขึ้นหนึ่งแอมป์นะฮะคอยร้อนทำงานนะครับ การ ยู สี่ เมื่อคืนนี้ก็ดูแล้วก็เป็นนะครับเป็น เป็นแล้วก็จะครับดังปิ๊บปิ๊บแล้วก็กระพริบตลอดเนี่ย
ใช่แล้วก็ไม่ติดนะมันไม่ติด
โอเค จะเช็คสายสื่อสารดูนะดูอ่ะขึ้นแล้ว อ่ะ ศูนย์จุดสี่ ตัดหรือเปล่าทำงานไม่ได้ตัดหรือเปล่า อ๋อทำอยู่แล้ว อ๋อตัดทำด้วยเดียวตัด ขึ้นหนึ่งแอมป์ไหมอ่ะ
ศูนย์จุดศูนย์จุดสี่แล้ว
ครับ พัดลมยังไม่หมุนนะ อ่ะเดี๋ยวแกะดูกัน ตอนนี้ตัดกระพริบแล้วนะครับว่าจะวัดไฟเดี๋ยว อันนี้สายเป็นสีแดงนะ
มันก็วิ่งพับไป
โอเคตัดแล้วก็กระพริบตลอดแล้วนะครับ
ใช่
อ่ะเดี๋ยวมาเช็คโค้ดอื่น
อ่ะ
กด cancel นะครับสามวินาทีนะครับ ดูว่าแจ้งโค้ดอะไรนะขึ้นศูนย์ศูนย์ ยู สี่ นะครับ สื่อสารไม่ได้นะ
แสดงว่า
สายไฟน่าจะมีปัญหา
ตัวรับ เป็นไอ้รีโมท
ไม่ไม่ไม่ มันเกี่ยวกับสื่อสารนะ ยู สี่ ครับ
เหรอ นี่เมื่อวานนี่เปิดตอนสักทุ่มทุ่มครึ่ง แล้วก็ออกไปกินข้าว
อ่ะยู สี่ นะครับ
ไปกินข้าวกลับมาเนี่ยสองทุ่มกว่าๆเนี่ยก็เดินเข้าเข้ามาเนี่ยกระพริบกระพริบกระพริบ
สายด้านในเป็นสีฟ้านะครับด้านนอกสีแดงสายมีรอยต่อนะครับ นี่นะวางเดี๋ยว ประมาณกี่เมตรนะหนึ่งสอง สามไม่เกินสี่เมตรนะ อ๋อสี่เมตรห้าเมตรเข้าเข้า เข้าเครื่องด้วยไม่เกินห้าเมตรนะครับ เดี๋ยวจะวัดไฟตรงนี้ดูนะครับ เดี๋ยวใช้มิเตอร์ดิจิตอลนะตั้ง เอ ซี นะครับวัดดูกัน หนึ่งกับสองนะครับ สองร้อยยี่สิบหกโวลต์นะครับ สองกับสาม กาวไม่ได้ต่อ สองกับสาม สองกับสามวัด เอ ซี ไม่ขึ้นนะครับ ตอนนี้มันตัดไปแล้วเดี๋ยวดูว่ารีเลย์ไม่ on แต่ว่าสายมัน ช่างแมวคิดว่าสายไฟมีรอยต่อนะอาจจะเสื่อมสภาพ สองกับสาม ขึ้นที่สองโวลต์นะครับ สองกับสามขึ้นที่สองโวลต์ เดี๋ยวจะลองลอยสายเบอร์สามนะครับ ลองปิดเบรกเกอร์เปิดใหม่นะฮะ ก็สวิงนะ สวิง ครับสองสามสวิงอยู่นะครับ เสียงแอคแปนก็ทำงานนะ แอคแปนทำงานแป๊บนึง กระแส ศูนย์จุดหนึ่งเจ็ด เสียง on นะเสียงรีเลย์ on แท็กนะศูนย์จุดสอง คอมไม่ทำ เสียงรีเลย์ on อยู่คอมไม่ทำ อุ้ย
เออมันมันติดแล้ว
ติดแล้วแต่คอมไม่ทำ แต่ว่าสายไฟน่าจะมีปัญหา เดี๋ยวไปเบิกสายไฟใหม่กันนะสักสี่ห้าเมตรก่อนสายสีสาย สายมีรอยต่อนะ มันหลายปีแล้วนะครับ ต่อ ตอนนี้ทำงาน นะครับพัดลมหมุนแล้วรอบนี้
ค่อย
โอเคค่อยๆทำ หนึ่งแอมป์ รอบนี้ทำงานแล้ว
เออ มันเจอช่างงานมันแม่
โอเค อ๋อไม่ใช่ไม่ใช่น่าจะมีปัญหาเรื่องสายครับ สายไฟน่าจะมีปัญหา โอเค อ่ะโอเคครับเดี๋ยวต้องไปเบิกอะไรกัน เพราะเดี๋ยวก็เป็นอีก
เปลี่ยนสายสายไฟ
จะเปลี่ยนสายไฟดีกว่านะครับเพราะสายมีรอยต่อสาย
สายไฟอยู่
อ่ะโอเคครับเดี๋ยวก็ ไปเบิก สายไฟมาแล้วนะครับ พอดีแถวนี้มีขายสามคูณสองจุดห้านะครับ สามไส้ ก็ต่อ ลายก็เป็นสีน้ำตาลเนาะ N ก็ เป็นนี่ ฟ้าแล้วก็เขียวเป็น Data นะครับ สีไม่มี มีสายสองจุดห้าสายจะเอาสายหนึ่งหรือหนึ่งจุดห้าก็ไม่มี เดี๋ยว ก็แกะแล้วก็เดินสายปิดไฟแล้วครับปิดผมปิดไฟเรียบร้อยเพราะต้องรื้อรางเดินสายนะ โอเคครับนี่ก็ ก็สายมาแล้วนะครับ ร้อยสีดำมาแล้วถอดรางนะครับ มาแกะฝาครอบปรากฏว่าเจอ นะครับจิ้งจกนะครับ
ใช่
จิ้งจกเข้ามาช็อตนะครับลอง L กับ N ด้วยไม่เกี่ยวกับ Data นะครับแต่สายนี้ก็ต้องเปลี่ยน นี่ อ๋อช็อตนี้ด้วย กับ Data ด้วยครับเนี่ย สามเส้นเลยดำ ดำกับ Data
ไม่รู้หรอก
เดี๋ยวเดี๋ยวขอถุงพลาสติกนะครับ
ถุงพลาสติก
ดำเป็นลายเนาะขาว neutral
เอาเอาไปใส่อะไรถุงพลาสติก
พาดดำกับ Data ช็อตเลย ไม่จะจับจิ้งจกครับ
อ๋อ
เข้ากี่วันแล้วเนี่ย หรือว่าเพิ่งเข้า
ยังอ่อนยังโอ้ย้ก็เมื่อวานซืนนี่ไง
โอ ย ยังกันอ่อนอยู่เลย
เมื่อวานนี้
น่าจะช็อตตัวนี้ด้วยนะครับ
อืมเมื่อวานนี้แหละเพราะว่าเรา
อืมใหม่ๆอยู่เลย
เราเออ
อ่ะนี่นะครับ
อืม
นี่นะปัญหาแต่สายมีรอยต่อไงต้องเปลี่ยนนะครับ
ไม่ใช่ไอเนี่ย
โอเคครับก็ถอดสายนะครับ
นั่นไง
ว่า U สี่ ก็คือโค้ดสื่อสารนะครับ แล้วนี่ค่อยพันเทปนะครับ จะได้เดินเส้นใหม่มาหางปลา กาวนี่มีต่อลงตรงคอยร้อนนะครับ นี่นะครับ
เพราะว่า
รอยสายแล้วตัวฝั่งนี้ก็เดี๋ยวถอดสายนี่ออกนะครับ เดี๋ยวยำหางปลานะครับหางปลาครีมยำก่อน นี่ก็ยำหางปลานะครับ
อะไรอ่ะเออ
ใช้ครีมยำยำ
ปะ
แล้วก็ถอดสายต่อหนึ่งสองสามนะเหมือนเดิม อ่ะขอต่อแป๊บนึงนะไม่สะดวกมือเดียว โอเคแล้วขันให้แน่นนะครับ ลาย neutral แล้วก็ อ่า Data นะครับ ดี ซี ไส้ไม่มีแถวนี้ อันนี้ก็สายเดิมก็พันผ้าเทปไว้นะครับตอนนี้ โอเคครับนี่ก็ต่อ ลายหนึ่ง สอง N นะครับสาม Data นะเหมือนกับด้านนอกนะครับ ตอนนี้ก็ใช้กับโซลาร์เซลล์นะครับ บอร์ดไฮโวลต์อยู่ จะเปิด เปิดไฟกัน เปิดไฟ พี วี นะครับโซล่า
ผมว่า
จุดนี้นะครับ
ไอ้นี่เล็กๆน้อย
เข้านี่นะครับ เปิดไฟ เอ ซี ไฟบ้านนะครับ ผสมไฟเปิด เบเกอร์แอร์
ๆใช่แล้วแล้วตรงนี้อย่าลืมนะ
อ๋อโอเคครับเปิด
ถ้าเกิดไม่ได้เปิดเสร็จเลย
ครับ ฟ้าครึมอยู่นะครับตอนนี้
อ่า เพราะว่าไอ้ไฟมันมานี่ไงหนึ่งมันหน่วงเวลาไงหนึ่ง
ครับ รอหน่วงเวลานะแป๊บหนึ่ง Geno timer หน่วงเวลา อ่ะตอนนี้ Geno timer on แล้วนะครับกระแสขึ้น ศูนย์จุดสอง นะ พอเห็นนะ แอร์บานสวิงเริ่มเปิดนะครับรอปิดแป๊บหนึ่ง โอเคครับ กดเปิดนะครับ กระแสขึ้นรอแป๊บหนึ่งครับ ศูนย์จุดสี่ ตัวนี้ตั้งยี่สิบห้าองศาออโต้อยู่นะครับ โอเคทำงานแล้ว ดูด้านนอกอีกทีนะครับ นี่ครับใช้งานโซลาร์เซลล์แอร์ผสมโซล่าร์นะครับใช้ กลางวันดีฟ้ามันครึ้มนะครับ ถ้าฟ้าไม่ครึ้ม ก็ไม่ต้องเปิดไฟ เอ ซี ก็ได้นะ เดี๋ยวจับกระแสตรงคอยร้อนนะครับ
มีนา
ขึ้นสองสองจุดหนึ่ง
พอกลางเดือนมีนา
รอหน่วงสามนาทีนะครับ ทำงานแล้วนะครับ รวมทำงานแล้วกระแสขึ้น ศูนย์จุดสามเจ็ด แล้ว ศูนย์จุดหกหก หนึ่งแอมป์ หนึ่งแอมป์แล้วนะครับ รอแป๊บนึงนะครับขึ้นสูงสุดกี่แอมป์นะครับ
ไม่เอาไม่เอา
สองแอมป์แล้ว
ไม่เอา
ตอนนี้ สองจุดหก สองจุดหกเก้า เจ็ดหกห้าเจ็ด ตอนนี้ความร้อนสามสิบนะสามสิบเอ็ดอยู่นะครับอากาศไม่ไม่ร้อนมากนะอากาศเย็น ฟ้าครึ้มๆวันนี้นะอยู่ข้างล่างชั้นละชั้นหนึ่งด้วย สองจุดหก ห้านะครับด้านในนะครับว่ามันใกล้เคียงกันไหม สองจุดหก สามจุดสอง สามจุดสาม นะครับ ตอนนี้ดึงจากตัวบอร์ดนะอินเวอร์เตอร์ Pure Sine Wave High Volt Inverter นะตัวนี้ ขึ้นขึ้นลงลงนะ รอ speed ข้างล่างไง ตัวนี้ก็สองร้อยสิบสามโวลต์นะขึ้นสามแอมป์นะครับ ตัวนี้วัดได้สามแอมป์เนาะ ด้านนอกก็สามแอมป์นะ สามจุดหนึ่งสอง ความร้อน สามสิบสี่จุดหก นะครับ ก็ออกทั่วแผงอยู่ สามสิบห้า แล้วนะขึ้นเรื่อยๆอยู่ สามสิบสองจุดสอง นะครับ สามสิบหก โอเคครับประมาณนี้แหละใช้ได้แล้วล่ะ ก็เหลือประกอบเข้าฝาอย่างเดียว โอเคครับยังไงก็หวังว่าจะมีประโยชน์นะครับในการตรวจเช็คซ่อมแอร์บ้าน อินเวอร์เตอร์ครับตัวนี้ก็ใช้ ผสมโซลาร์เซลล์นะครับใช้ไฟฟรีกลางวันนะครับ กลางคืนก็ดึงไฟการไฟฟ้าโดยตรงนะครับยังไงก็หวังว่าจะมีประโยชน์นะครับสวัสดีครับ นี่ก็ลุยที่ปทุมธานีนะครับ